พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระพุทธนิรโรคันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศประจำภาคใต้มาประดิษฐานณศาลาจตุรมุข บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดพัทลุงเมื่อปีพุทธศักราช 2511 เพื่อให้ชาวพัทลุงได้ เคารพสักการะเสมือนเป็นพระคู่บ้านคู่เมือง ที่ผู้คนในจังหวัดและต่างจังหวัดมาบนบานเพื่อให้สำเร็จในหน้าที่การงานตลอดมา จนถึงปีพุทธศักราช 2539 เป็นปีกาญจนาภิเษกจังหวัดพัทลุงร่วมกับชมรมวิ่งเพื่อสุขภาพ ชมรมเดินเพื่อสุขภาพจังหวัดพัทลุงชมรมออกกำลังกายเพื่อสุขภาพจังหวัดพัทลุง และข้าการพ่อค้าประชาชนโดยนายสุวิทย์รัตนรักษ์ผู้ว่าการจังหวัดพัทลุงได้มอบหมายให้นายจำลองมาเที่ยงรองผู้ว่าจังหวัดพัทลุงเป็นแม่งานจัดงานเดินวิ่งเพื่อการกุศล วิ่งมินิฮาล์ฟมาราธอนครั้งที่ 1เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชฉลองศรีราชครบ 50 ปีในวันที่ 14 กรกฎาคม พุทธศักราช 2539 ในการเดินวิ่งเพื่อการกุศลครั้งนี้ได้ขอพระราชทานถ้วยรางวัล 3 รางวัล รางวัลที่ 1 ที่ 2 และที่ 3 จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามกุฎราชกุมารี ดังประกาศจังหวัดพัทลุงณวันที่ 11 กรกฎาคม พุทธศักราช 2539 ซึ่งมีเหลือจ่ายจากการจัดงานอยู่ 400,000 บาทถ้วน นายจำลองมาเที่ยงได้ปรึกษากับนายสุวิทย์รัตนรักษ์ผู้ว่าการจังหวัดพัทลุงส่วนราชการและผู้ทรงวุฒิในจังหวัดพัทลุงทั้งนี้เป็น จากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนเพื่อจะตั้งมูลที่พระพุทธนิรโรคันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศ เพื่อ การจัดหาประมาณบูรณะซ่อมแซมศาลาจตุรมุขที่ประดิษฐานพระพุทธนิรโรคันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศ ซึ่งชำรุดทรุดโทรมขาดความสง่างามในยามค่ำคืนไม่มีแสงสว่างบริเวณรอบศาลาจตุรมุข ให้มีความเหมาะสมแก่การสักการะของประชาชนในจังหวัดพัทลุง หรือแก่ผู้มาเยือนจังหวัดพัทลุง การช่วยเหลือสงเคราะห์ส่งเสริมการศึกษาศาสนากีฬาสาธารณสุขช่วยเหลือผู้ป่วยผู้ประสบภัยธรรมชาติ ในพื้นที่จังหวัดพัทลุงที่ประชุมเห็นด้วย จึงได้มีการจัดตั้งมูลที่ขึ้นโดยมอบหมายให้นายวินัยปิดเมืองเจ้าหน้าที่วิเคราะห์นโยบายและแผนสำนักงานจังหวัดพัทลุงยกร่างข้อบังคับ มูลที่พระพุทธนิรโรคันตรายชัยวัฒน์จตุจังหวัดพัทลุงและได้ดำเนินการจัดตั้งมูลที่พระพุทธนิรโรคันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศตามมาตรา 14 แห่งพระราชบัญญัติวัฒนธรรมแห่งชาติพุทธศักราช 2485 เมื่อวันที่ 10 กันยายน พุทธศักราช 2539 โดยมี วัตถุประสงค์เพื่อ ช่วยเหลือในด้านทำนุบำรุง ดูแลรักษาความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยการตกแต่งสถานที่บริเวณศาลาจตุรมุขที่ศาลพระพุทธนิราโรกันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศจโลตุงะเพื่อความเหมาะสม ครับ นอกจากนี้จะได้ช่วยเหลือทุนเป็นทุนการศึกษาแก่นักเรียนในครั้งนี้มูลนิธิพระพุทธนิราโรกันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศ ได้มอบทุนการศึกษาจำนวน51ทุน เป็นทุนชั้นประถมทุนละ1 บาท เป็นเงิน 5,000 บาท ระดับชั้นม.ต้น 25 ทุนทุนละ 1,000 บาท เป็นเงิน 25,000 บาททุนม.ปลายและปวจ.ทุนละ 1,500 บาทจำนวน 17 ทุนเป็นเงิน 22,500 บาททุนปวส.ทุนละ 2,000 บาท 2 ทุนจำนวน 4,000 บาททุนปริญญาตรี 2 ทุนทุนละ 2,500 บาทเป็นเงิน 5,000 บาทรวม 64,500 บาท ในการจัดครั้งนี้นะครับได้รับ การสนับสนุนจากท่านจำลองมาเที่ยงวันที่ 1,000 บาทท่านประหยัดอินทองปาน ร้านเพื่อนเกษตร 5,000 บาทและท่านรัฐมนตรีตรีนุชเทียนทอง ในการมาตรวจจังหวัดพัทลุงเมื่อวันที่ 8 เดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2566 รวมบริจาค 16,000 บาทและใช้เงินมือที่ 48,500 บาทรวมทั้งหมด 64,500 บาทวันนี้ได้เป็นลาเพื่อเป็นเกียรติและความใจขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าและคณะได้โปรดได้มอบทุนการศึกษาแก่เด็กตามขออนุญาตให้พิธีกรได้อ่านรายชื่อครับ
ที่หนึ่งนะครับเด็กหญิงศรีชนก พริกเกียรตินะครับโรงเรียนเขาชัยสน เด็กหญิงสอละนิ่มบัวโรงเรียนเขาชัยสนนะครับเด็กชายนัทโชติมรกตกันโท โรงเรียนเทศบาลวัดโพธารามและเด็กชายนัทวัฒน์พลเพชรโรงเรียนอ่างทองศรีประชาสรรค์นะครับ